ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพอ
พ่อครับ พ่อเสียไว้นุ่นส่งตำรวจป่ะครับ
เอาไว้รอ นนท์มันหายดีก่อน เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนพามันไปมอบตัวกับตำรวจเอง นนท์เฮ้ย ฮะ นนท์ ฟื้นแล้วลูก นนท์นนท์ เป็นไงบ้างลูก
ใคร
พ่อไงล่ะพ่อไง
พ่อ
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์จำผมได้ปะ นัดนี่ไอ้
นัด
แม่นให้
ใคร แล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โรงพยาบาลไงลูกแกได้รับอุบัติเหตุมา จำได้ไหม
อ๋อ อ๋อ
เป็นไรลูก
ปวดหัว
ฮะ
โอ้
ตามหมอทีนัด นอน หมอครับทนไว้หน่อยเดี๋ยวหมอมาแล้วลูก
หมอ
นะใจเย็นลูก
หมอ
ปวดหัวลูกโอ้ย ปวดมากไหมลูก
หมอเร็วเลยครับ
คุณหมอครับ
ทำอะไรครับ
คนไข้ฟื้นขึ้นมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยครับแล้วตอนนี้ปวดหัวมากครับ
พยาบาลเตรียมทามอล ช่วยจับไว้นะครับ
นนท์นนท์
ระวังคนไข้จะตกเตียง
นนท์ระวังลูกนนท์
พยาบาล
หมอมาแล้วลูกใจเย็นก่อนนนท์
ไอ้ไอ้ใจเย็น
นนท์
ทำอะไร
เร็วเลยครับ
นนท์นิ่งๆก่อนลูกนนท์
ช่วยจับไว้ครับ
ไอ้ใจเย็นได้
ตัว
หมอครับ ไอ้ผมเป็นยังครับ
สมองคนไข้เนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน อาจจะสูญเสียความทรงจำในระยะสั้น ซึ่งก็เป็นอาการที่พบได้บ่อยในรายที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะตอนนี้หมอได้เอ็กซเรย์แล้ว ไม่มีเลือดออกในสมองแล้ว เพียงแต่สมองเนี่ยก็ยังบวมอยู่ ฉะนั้นหมอคงต้องรอดูอาการอีกสักระยะนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
โถ ไอ้นนท์ ทำไมไอ้นนท์ถึงโชคร้ายแบบนี้ แต่ไอ้นนท์ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พัดจะคอยดูแลไอ้นนท์เอง แค่ไอ้นนท์รีบหายเร็วๆก็พอ พัดกับลูกรอไอ้นนท์อยู่นะ
นี่พ่อ พ่อผิดเองใช่ไหมลูก ที่คิดจะเอาชนะไอ้บักเคน ทำทุกอย่าง ที่จะเห็นพวกเขาล่มสลายไปตอนนั้น แต่คนที่ต้องสูญเสีย กลับกลายเป็นพ่อ ผู้หญิงที่พ่อรัก ก็ต้องมาตายจากไป ลูกชายก็ต้องมารับกรรมไปด้วย
พ่ออย่าคิดหลายเลยครับ เรื่องมัน มาฮอดขั้นนี้แล้ว พ่อต้องทำใจรับมันให้ได้ด้วยครับพ่อ
นี่ ถ้าเจ้า เจ้านนท์มันเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่ง พ่อจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย พ่อผิดเองนะพ่อผิดเอง
เดี๋ยวไอ้นนท์ก็หายครับพ่อ เดี๋ยวไอ้นนท์ก็กลับมาอยู่กับเฮา พ่อนอนก่อนนะครับ เจ้าอยู่ไสน้อฟ้า เจ้าฮู้ว่าข้อยเป็นห่วงเจ้าหลายหลาย
อยากเป็นใครคนนั้น ที่เธอฝันถึงทุกคืน
เววาแทบน้ำตาหล่นนอนฟังเสียงฝนรินหล่นหลังคาเบาๆเดียวได้อยู่ในห้องเช่า
ฟ้า ฟ้า
คือ
ฟ้าซักผ้าให้แน่
เฮา
จ้าจ้าจ้า
ที่จำจากมาฝนตกปีก่อน
รีดแบบเรียบๆแน่เด้อซักดีๆแน่มันแพงกางเกงนี่ก็เอาหอมๆแน่
จ้า จ้า
แฟนมามันบ่หอม
จ้าเดี๋ยวเบิ่งให้
เอาไฟไหม้แล้ว
อุ้ย
ไฟไหม้เตารีดแล้ว
อุ้ย
บ่ต้องห่วงบ่ต้องทน ถ้าหากมีคนดูแลเจ้าได้ เมื่อหากอ้ายนี้บ่มีความหมายคันยังจับมืออ้ายไว้ มันเสียเวลาแม่นบ่ ก็ทิ่มอ้ายไว้ตรงนี้ล่ะ ทิ่มอ้ายซาบ่เป็นหยังอยู่ได้ ให้เจ้าไป กับ
แค่มองตาก็รู้ว่าเธอเปลี่ยนไป เพียงแต่ไม่รู้วันไหน จะไปจากกัน ทุกอาการคอยฟ้อง มันบอกว่าอายหมดความสำ
ลุงคะ
ครับ
ใครขายจังไดเนาะค่ะ
สามใบยี่สิบจ้า
สามใบค่ะลุง ลุงคะอันร้านนี้อยู่หม้องไหนเนาะค่ะ
นี่ค่ะนี่จ้าอยู่ตรงนี้ครับนี่
โอ้เอ้า อันขอโทษด้วยค่ะพอดีสิมาสมัครงานไหมคะสมัครงานในหมองใดคะ
โอ๊ยปวดหัวเฮ็ดอยู่ผู้เดียวบ่มีผู้ใดมาซอยเลย
เจ๊
จังไหนล่ะ
นี่ไง ก็เห็นบ่นอยากได้ผู้ช่วยผมก็หามาหาแล้วนี่ไง แนะนำงานกันเองกันแล้วกันนะ
สื่ออย่างละล่ะ
ซื้อฟ้าจ้า
เฮ็ดอย่างเป็นแน่
อ่ารีดผ้าเย็บผ้าปรับชุดแก้ชุดแต่งหน้าเฮ็ดผมได้ซุอย่างเลยจ้า
โอ้ตายแล้วขอบคุณหลายๆพระเจ้าทรงโปรดมามาโลดมาซอยเร็วๆเอาเร็วๆนะเฝ้าเฝ้าเฝ้าประท่านไปซอยเจแน่ไปเอาจัดการให้เรียบร้อยเท้าใส่แน่นาง
จ้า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 
อ้าวเฝ้าเรียนแล้วโทรศัพท์ขึ้นเพลงต่อไปแล้วนางรีบแต่งต่อไปเร็วๆสองคนนี่
จ้า เฮ้ย แก
อะไร
เสียไลน์มาบอกว่ารออยู่ที่รถให้ไปหาดูนี้
มันต้องรออีกตั้งสามเพลงแกจะไปยังไงล่ะ
แต่เสียคนนี้ติปหนักมากนะแก สามหมื่น
สามหมื่นเลยเหรอ
ก็เออนะสิ เนี่ยร้องที่เนี่ยได้วันละไม่กี่พันเป็นแกแกจะเอาอะไร
เอาตังค์ดิ
เออเอาไงเอาไง
ปวดท้องปวดท้อง
ปวดท้องปวดท้องโอ้
อีก
อะไรอ่ะปวดท้องเหรอแกไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไหวไหมแกไปโรง
ยัง ตายตายตายอย่าอย่าเป่าไปอย่าเป่าไปโอ๊ยตายตายตายกูตายแล้วตายแล้วโอ๊ยกลับมาแล้วขึ้นมาร้องเพลงก่อน
ไปโรงพยาบาลก่อนเจ๊
โอ๊ย เหนื่อย เสียจังใดเลยที่นี่ตายบ่มีนักร้อง
เจ้ให้โอกาสฟ้าได้ลองมึงบ่
สีห้องหยัง
ลองคือลองเพลงไหมค่ะ
เจ้านี่ติห้องเพลงได้
ห้องได้
โอ้ยแขกว่าหลายหลายแม้ ตายแล้ว สิรอดวะนี่ โอ้ยสิรอดบ่อีลาเอ้ยตายแล้ว
บ่ได้อยู่เทิงฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา เส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี สิมีบ่นอวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน แฟน และขอฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ฮักฉัน เด้อแฟนเอ่ย ยังคุ้นเคยกันอยู่บนนอหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่ดาว บ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮา ดำนาเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง
อ๋อ ที่รักคือห้องม่วนคักไปอยู่จะใสมา เอ่ยมาแข้งตายตายตายแล้วคือเลิศคือเลอ
ร้องเพลงดีจังเลยอ่ะ <laughs> ก็ มาร้องเพลงแทนรีดผ้าได้ไหม
อีหลีบ่คะ
จริงสิ แต่ฉันจะบอกไว้ก่อนนะว่าที่นี่ไม่มีเงินเดือนเธอต้องร้องเพลงแลกพวงมาลัยแบบนี้นะ แม่สิน
โอเคไหมอ่าวางไหน
ไอ้ผมว่าผมสิขุดสาจักหน่อยไหมไว้เลี้ยงปลาไหม
ว่ายมันก็ดีแล้ว
เออ พอขุดสาเลี้ยงปลาเสร็จแล้วก็เอาดินในสระเนี่ยหน้าก็เอาไม้เฮ็ดแปลงผักแล้วก็ปลูก ผักผลไม้มื้อนั้นนะ
อ๋อ ที่เขาเอิ้นว่าไอ้ โคกหนองนานั่นบ่
แม่นครับนั่นละ
โอ้ดีเลยบัดนี้
เอ้ยน้านี่มันก็สองเดือนแล้วเด้เนาะก็
อ่า
ขั้นฮอดมือเกี่ยวกับหาคนมาลงแขกซอยกันนะเด้อ
โอ้ยอันนั้นมันบ่ยากหรอกเดี๋ยวน้าจัดการให้
ครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่า ได้ได้เดี๋ยวจะไปบอกเก้า หมู่พวกไว้เด้อ
เออครับครับฝากแน่ฝากแน่
ไปเถอะ
แม่ แม่ ออกมาหยังเนี่ย มาตากแดดตากร้อนเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแรงไปอีกมามา
แม่เฮ็ดกับข้าวมาให้ อย่าลูกลำบาก
ไปมานั่งเศร้าเมื่อยกันไหม ข้าวหลังบ่ต้องมาเด้อ
เป็นได้ลูกเมื่อยบ่เมื่อยบ่ โอ้ยเหงื่อแตกเลยลูกแม่
บ่เป็นหยังดอกครับ
เอาแม่เฮ็ดกับข้าวมาให้เด้อเดี๋ยวแม่จัดไว้ให้เด้อลูก
ครับ ส่วนเดี๋ยวผมไปเฮ็ดเวียกต่อก่อนเดี๋ยวผมมากินแม่
จ้ะ
บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเด้อเดี๋ยวสิเป็นลมเป็นแรงไปอีก
เฮ็ดมาแล้ว
ครับ
โอ้ย โอ้ย
แม่ แม่ แม่แม่ แม่ แม่ แม่แม่เป็นยังไงแม่ แม่ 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 แม่เป็นยังไงแม่แม่
เจ็บท้อง
เจ็บท้องดิแม่
คุณเป็นญาติคนไข้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวหมอขอคุยด้วยสักครู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ นี่อะไรครับหมอ
คือ มะเร็งที่เราได้ทำการผ่าตัดออกไป ได้ลุกลามกลับมา และขั้นตอนการรักษาต่อไปก็คือ การทำเคมีบำบัด ร่วมกับยานำเข้าจากเมืองนอก ซึ่งยาตัวนี้เป็นยานอกบัญชียาหลัก มีราคาเข็มละ แปดหมื่น บาท และต้องทำเคมีบำบัดถึงแปดครั้ง ซึ่งหมอก็ไม่รับรองนะครับ ว่าแม่คุณจะหาย
ขอบคุณครับ
คำสอนของแม่คอยเตือนในใจ เกิดมาเป็นลูกผู้ชายอย่าหวั่นไหวใจต้องอดทน หนทางลำบากอุปสรรคมากมายท่วมท้น วัดใจต่อสู้ความจนให้หลุดพ้นสมเป็นลูกชาย เพื่อวันข้างหน้ายังมีความหวัง แม่คือผู้ให้พลังลูกปลูกฝังคุณงามในใจ แม้งานจะหนัก เหงื่อกี่หยดรถมาท่วมกายแงนมองรูปแม่เติมไฟ จุดประกายให้มีพลัง เก็บหอมออมอด เพื่อปลดหนี้สินรุงรัง ลูกแม่สู้งานไม่ยั้งสร้างความฝันให้ถึงปลายทาง
แม่ เป็นยังไง
ฟ้ารุ่งวันใหม่
แม่บ่เป็นหยังหลายดอกลูก
บทบังความยากไร้เลือนลาง
แค่บ่ค่อยได้พักผ่อน
ยังพอมีหวัง
ก็เลยเป็นลม
ฟ้ายังให้ความปราณี ความฝันของแม่คอยเตือนเสมอสิ่งเดียวที่แม่
สั่น
อยากเจอ
แม่ก็พักผ่อนก่อนเนาะ
เพียงอยากเห็นลูกเป็นคนดี
หลับหลายๆเด้อ
แก้วแหวนเงิน
เดี๋ยวผมมาผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
มากองทั่วพื้นปฐพี
จ้าลูก
ทรัพย์สินนอกกายเรานี้ใช่สิ่งที่แม่นี้ต้องการ
พี่แม่ ผมสิเฮ็ดจังไดดี ผมสิเฮ็ดจังไดพี่แม่
และขั้นตอนการรักษาต่อไปก็คือ การทำเคมีบำบัด ซึ่งยาตัวนี้มีราคาเข็มละ แปดหมื่น บาท และต้องทำเคมีบำบัดถึงครั้ง
แม่ แม่ แม่
อุ๊ยอย่าโดดนะอย่าโดดค่ะคนไข้ใจเย็นๆก่อนนะคะอย่าโดดตึกลงมานะคะ อย่าเพิ่งโดดนะคะอย่าโดดค่ะ อย่าโดดนะคะ
ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพอ